แต้ว ณฐพรเห็นมากับตาแล้วลุคนี้มาร์กี้สวยจริง สมกับเป็นสะใภ้หมื่นล้าน ไม่ว่าจะมาใส่ลุคไหนก็เอาอยู่สวยเป๊ะไร้ที่ติจริงๆสำหรับมาร์กี้ราศรีมาเซเอริก้าหรือราชินีมงกุฎนั่นเองเราจะเห็นว่าเธอนั้นก็คงลดแล่นอยู่ในมีลูกคู่แฝดแล้วก็ยังสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนรูปร่างและหน้าตา และก็ล่าสุดก็ได้ไปร่วมงานฉลองวิวาห์กับบอยโอ๊คมาในชุดเดรส ชุดราตรีเดรสเข้าสู่รูปแซ่บๆและแหวก แหวกแนวช่วงค้ำตัวที่โชว์ผิว ขาวเนียนนั่นเอง เธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพสวยๆในชุดราตรีที่ลงในอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่าที่ในชุดสวยสง่าจนเพื่อนๆต้องในวงการบันเทิงอย่างอดใจไม่ไหว และเข้ามาคอมเมนต์อย่าง แม้กระทั่ง ทั้งแต้ว ณฐพรก็บอกเลยว่าสวยจริงเห็นกับตาแล้วเป๊ะมาก ปะเป๊ะมากวัดวาดบอกเลยว่ากี้สวยมากๆค่ะ แต่สาวปอยก็เจ้าสาวก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสวยมากๆแบบนี้